เฮ้ยเชียร์ด่านกูเองวินมา กูตึงแล้ว โอ้โห โอ้โห หึ โอเค อุ้ยกูตึงไอ้นี่มันลน ลืมเปลี่ยน perk เลยกะว่าจะเอาไอ้สั่งเครื่องระเบิดออก ไปเป็นไอ้นี่ว่ะมองออร่าอย่างอื่น อุ้ย โอ้ไกลไป
Your days are numbered.
ต้องสั่งเครื่องข้ามกำแพงไม่ได้เหรอ จบแล้ว
Very clever.
ไม่โดนไงวะ อุ้ยเชี่ย ติดบันได จะบ้าไอ้เหี้ย โอเค ไม่ค่อยดีเลยว่ะวินสั่งเครื่องไอ้มันทะลุกำแพงไม่ได้อะ
สั่งเครื่องอะไรนะ
ไอ้สั่งเครื่องระเบิดอะ
อ๋อ
สั่งทะลุกำแพงไม่ได้ หรือเปล่าวะ
สั่งเครื่องทะลุกำแพงไม่ได้อ๋อหมายความว่าเราต้องเล่นด่านโล่งๆอะ
เออใช่ หรือเปล่าวะคือมันทำได้แต่แค่ มุดดินห้ามทำที่ถ้ามุดดินทำได้นี่เก่งเลย ผมไม่โดน โอเค โอเค
Your time draws near.
โอเคเฮ้ยเชียร์ double tap
You will not escape.
เฮ้ยก็มันอยู่นะไม่ได้แย่เลย
ก็เนี่ยยิ่งด่านเงี้ยผมว่าพี่น่าจะดีเลยนะตัวมันโกง
ใช่เหรอ รู้สึกที่ไม่ชอบด่านนี้เหลือเกิน ไม่โดนด้วย
มันเหมือนทางมันดักง่ายอะนะ
ไม่สั่งได้สั่งข้ามกำแพงได้โอเคโอเค
นะ
กูว่าจะผิดเอง
แค่ระยะไม่ถึงเฉยๆป่ะ
อืมอาจจะใช่ เฮ้ยอะไร
ว้าโอ้ วิ่งหลบไปโดนทำไมวะมึงโง่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เอา Nurse Calling ผมบอกแล้วสำคัญนะ เอาไม่ใช่ด้วยนี่
พี่เจไอ้ตะขอเผยออร่า
อะไรอ่ะ ถ้าพี่เอา Nurse Calling มานะ
<laughs>
อ่ะถูกไหมเห็นไหมผมบอกแล้ว perk ดูแล้วจะเก่งเก่งกว่าไอ้มองออร่าต้นเกมอีก
โอ้เอ้ยแต่มองออร่ามันเผยทำให้เผยนานขึ้นไง ที่ถ้ามันสั่งตอนมุดดินได้นะเก่งเลย โอ้ยติดเลยเนี่ย อยู่นู้นหมดเลยอ่ะ <coughs> โอเค ไม่โดนเลย ไล่คนนู้นก่อนดีกว่า โหแต่ก่อนกูจะวิ่งตามเขาทันอย่างไกลอ่ะ ไม่ชอบจังหวะที่มันเดินไล่อย่างเลยมันเงียบสงบเหลือเกิน
ผมจะซื้อเกมนี้มานั่งเล่นอยู่ อ่า
Your days are numbered.
โดนขายมา Idol Manager
หึ มึงจะเล่นเหรอ
อ่ะนั่งปั้นไอดอล มีมอดภาษาไทยด้วย
เชียร์
น่าสนใจ
บินจะบินทำไอดอล ทำของจริงเลยอย่าไปทำที่เกมดิ
Very clever.
ทำ VTuber อะไรเงี้ยโอเค
<chuckles> มีเงินทุนหรือเปล่า
<laughs> เอา
คือมีเงินทุนค่อยมานั่งทำไอ้ของพวกเนี้ย
เผื่อดังนะเว้ย แซงโฮโยก็ไม่โฮโยเหี้ยโมโล
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยพี่ผม set stream ยังเซตไม่เป็นเลยบอกจะให้ผมมานั่งทำอะไรแบบนั้น บ้าหรือเปล่า
ไม่โดนวะอ๋อโอเค
ผมบอกเลยนะเรื่อง social ผมเนี่ยแบบ
เป็นที่หนึ่ง
ห่วยบรมเลยอะ
อ่ะ
<chuckles> อะไรก็ตามที่เป็น Social Media ผมได้แค่เรื่องแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อย
เฮ้ยไดฮาร์ดไอ้เชี่ย มันก็ตึงเกิน เฮ้ย
ว้า เริ่มเลิกดักได้แล้วยังไม่รู้อีกเหรอ
อ้าวอ้าวเป็นไงเป็นไง
<chuckles> มั่วอันนี้มั่ว
อ้าว ไม่มั่วนะอันนี้โดนนะ
ไอ้หัวเขียวนี่มั่ว
แล้วกูก็ตึงอะดิ มึงแย่แล้ว
เฮ้ยแพ้เฉย
เหมือนได้ยินเสียงผู้ชายเจ็บอยู่ใกล้ๆแต่ว่ามันไม่มีคนเจ็บเลย
บอกแล้วให้ใช้ Nurse Calling
อืม ก็น่าอยู่เนี่ย อุ้ย อุ้ย
โอ้โฮเหี้ย
อุ้ยเป็นไงเหมือนในหนังเลย
ปัญญาอ่อนนี่ดำ
<laughs>
ที่เท้ามันขนาดผมแต่ผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้ยินเสียงหัวใจพี่
เออมันเห็นละมันไม่เผยเสียงหัวใจ
มัน ทีเนี้ยข้อดีของมันคือถ้าพี่แบบมีออราเห็นน่ะก็คือทะลุกำแพงได้ไง
อ่ะ
เพราะมันไกล
<laughs> อุ้ยสั่งตายวินเป็นไง
Time for you to join me.
ทำไงวะกดไง อ๋อนี่ไง
นี่ไง ต้องรอมันขึ้นก่อน
control อ้าว จบเลยเหรอ
Enough games.
เยี่ยมมาว่ะ Enough game เฮ้ยติดเฮียเลย
ว้าวงี้ไม่โดน
โอ้นี่ไม่โดน เศร้าว่ะ <coughs> กูเกลียดมากเลยตอนเวลามุดว่าวแล้วต้องมานั่งเดินเนี่ยเดินช้าๆค่อยๆเดินตามมันให้ทัน
เป็น
เสียขึ้นข้างบนด้วย
เฮ้ย มุดแล้วมันได้เสียงเพลงไล่ล่าเปล่าพี่
ไม่นะ
คือถ้าได้นี่เก็บแมงมุมเพลินเลยนะ
โอ้ what the fuck
<chuckles>
โอ้ย <laughs> เอ้ยแพ้บันไดตัวเนี้ย
<chuckles>
ไม่โดนอุ้ยเป็นไง
Time for your suffering to end.
อ้าว
จังหวะมั่วๆ
นี่ตาย เทียบมาว่ะกูเมนตัวนี้แหละของจริง
ตั้งแต่ตัวมันน่าจะเล่นสนุกอะแหละ
จริงไอ้เช่นหาว่ากูเป็นคนเจอเองกูว่ากูลองอะนะกูว่า
ตอนแรกยังบ่นว่ากากอยู่เลย
<laughs> เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
I am superior.
ไปไหนวะ
ผมจะเก็บป้ายเร่งเครื่องไม่นานเร่งเครื่องโอเวอร์จะมา
อุ้ยโดน เชี่ย
เล่นเปล่าพี่หรือลบไปละ
อะไร
Very clever.
เกมอะไร
โอเวอร์
ลบไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันจะมีแต้มเร่งเครื่องไง
เชี่ย
ไปชื่อ
เฮ้ย ที่นี่แม่งทำเซียน ไม่เป็นไร ตอนนี้กูเล่นกับเหยื่อเดี๋ยวละ3เครื่องเดี๋ยวเฟือ โอ้ยแล้วมันโดนนะดิ แต่ขออันนี้ใช้คุ้มที่ใหม่ไปทั้งเกม ดิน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  ไปไหนวะ อ๋อนูน มาแล้ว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  11
Prepare yourself.
ไม่โดน ชื่อนี่ ไอ้ ใช่แม่งกูหลง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มันเป็นคนจีน
I will show you no mercy.
อูหลง
โอ้ย แม่งไปทางนู้น โอ้แล้วโดนเลยดิ
รูท66
เสาเดียวทั้งเกม
น่ามี perk แบบเตะตัดขาผีอะซ่อนอยู่หลังกล่องเนี้ยผีเดินมาเตะตัดขา
ไอ้เหี้ย แล้วเดินไปก็ หลังประตูหลังกำแพงยืดขามาผีล้ม
เออ <chuckles>
ไอ้เหี้ยโคตรปั่น
ถ้าผีไม่เห็นก็ล้ม <chuckles> ช่วยเพื่อนไงช่วยเพื่อนตอนผีเดินมาอุ้มอะเดินมาแขวนตะขออะ <chuckles>
เรียบร้อย ตาย
I am
อุ้ย แต่มันก็เลี้ยงเหยื่อได้ปะอย่างเงี้ย
inevitable.
แบบว่าให้มัน อยู่อย่างนี้ในเกมปะหรือว่ามันจะร่วงลงมาวะ
น่าจะร่วงลงมานะผมว่าน่าจะมีกดดิ้นหรืออะไรสักอย่าง
No.
อ๋อมันล้มว่ะ ไอ้ไงมันล้มแล้ว เฮ้ย เท่เท่ระเบิด อีกคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น ขอคิวหน่อยขอคิวหน่อย
Nancy.
มองไม่เห็น เชี่ยตัวโกง